สวัสดีพี่น้องที่เคารพรักครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรายการเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจานะครับ วันนี้นำพระวาจามาเพื่อ จะได้ แบ่งปันให้กับพี่น้องนะครับ ในการนำไปใช้ปฏิบัติในชีวิตประจำวันนะครับสำหรับพระวาจาวันนี้ที่จะนำมานะครับ ก็มี เนื้อหาสาระ ที่น่าสนใจนะครับ มีอย่างนี้นะครับมีจะให้ดูนะครับ บอกว่า พระวาจาของพระเจ้าทรงชีวิตและทรงพลานุภาพ สามารถวินิจฉัยความนึกคิดและความรู้สึกภายในจิตใจมนุษย์ เป็นบทจดหมายถึงชาวฮีบรูบทที่ 4 ข้อ 12 นะครับ พระวาจาของพระเจ้าทรงชีวิต ทรงพลานุภาพ สามารถวินิจฉัยความนึกคิดและความรู้สึกภายในจิตใจมนุษย์นะครับ ใน วันนี้ก็พบกันในวันอังคารที่ในสัปดาห์ที่ 28 เทศกาลธรรมดานะครับ พระวาจาที่พ่อนำมาวันนี้ <coughs> ก็บอกแล้วนะครับว่าเป็นพระวาจาก่อนที่จะอ่านพระวรสารในบทฮาเลลูยาอะไรบทตรงนั้นนะครับ ก็ข้อเล็กๆนั่นนะครับ วันนี้ที่ ฮีบรูได้บอกไว้นะครับบทที่ 4 ข้อ 12 เนี่ยก็บอก พูดถึงความสำคัญของพระวาจาของพระเจ้าความจริงแล้ว อันว่าพระวาจาของพระเจ้าเนี่ยเราในความเชื่อของเราในความหมายของเราเนี่ยที่เป็นคริสตชนเราถือว่าพระวาจาพระเจ้าก็คือองค์พระเป็นเจ้าเองนะครับเป็น ผู้ที่ทรงตรัสกับเราและก็เป็น พระองค์เองที่ แนะนำแล้วก็เราก็ถือประหนึ่งว่าพระวาจานั้นคือองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์พระเยซูเจ้าเองนะครับ ดังนั้นเองจึงมีพลานุภาพจึงมีพลังเราจะมีพลัง และก็พระวาจาจึงมีพลังที่จะ ก่อให้เกิด การกระทำดีก่อให้เกิดการดำเนินชีวิตที่เหมาะสมกับการเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าและก็ ใน พระวาจาสั้นๆฮีบรูบทที่ 4 ข้อ 12 เนี่ยที่บอกว่าเนี่ย พระวาจานั้นเองยัง ถ้าเข้าไปในชีวิตในจิตใจของใครแล้วเนี่ยก็จะสามารถทำให้เขาเนี่ยในนี้บอกว่าวินิจฉัยความนึกคิดและความรู้สึกภายในจิตใจมนุษย์ ก็หมายความว่าพระวาจานั้นจะนำชีวิตของเขาจะทำให้ชีวิตของเขานั้น ก้าวไปแล้วก็มีชีวิตที่เข้มแข็งมีชีวิตที่จะสามารถหลีกหนีความไม่ดีต่างๆนะครับมีชีวิตที่จะเจริญไปแล้วก็มีชีวิตพร้อมที่จะ กระทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าคือประพฤติตนเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าด้วยความรักต่อพระเจ้าต่อเพื่อนพี่น้องและก็ประพฤติตนทำดีกับทุกๆคนนั่นเองเพราะฉะนั้น ในวันนี้ พระวาจาที่นำมาฝากเนี่ยที่บอกว่าเป็นพระวาจาที่ทรงชีวิตคือให้พลังคือทรงพลานุภาพด้วยเป็นพระวาจาที่มีชีวิตชีวาเป็นพระวาจาที่จะเสริมสร้างให้เรานั้นเข้มแข็งแล้วก็ให้เรานั้นสามารถที่จะ กระทำในสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่เหมาะสมกับการเป็นคริสตชนการเป็นบุตรพระเจ้าหรือว่าการเป็นมนุษย์นั่นเองนะแล้วก็ ใครก็ตามที่นำพระวาจาไปก็จะสามารถ ก้าวหน้าและก็ทำให้ชีวิตยิ่งใกล้ชิดสนิทสัมพันธ์และก็เป็นหนึ่งเดียวพระเจ้ามากขึ้น คนที่ประพฤติปฏิบัติตามพระวาจาก็จะสามารถ เจริญชีวิตอย่างดีในสังคมสามารถจะเป็นแบบอย่างที่ดีกับคนอื่นเพราะฉะนั้นเองเราซึ่งเป็นคริสตชนเนี่ยเราจึงถูกเชื้อเชิญถูกแนะนำถูกเรียกร้องก็ได้ให้นำพระวาจามา เป็นชีวิตประจำวัน นะนำพระวาจามาปฏิบัติจริงๆไม่ใช่ นำพระวาจามาแล้วก็มาเป็นเพียงแค่อ่านท่องจำแล้วก็บางทีก็ไป ตอบคำถามไปทำข้อสอบในพระวิชาพระคัมภีร์แต่คงไม่ใช่แต่ว่า ต้องนำมาปฏิบัติพระวาจาเป็นเรื่องราวของการปฏิบัติจะเกิดผลต้องปฏิบัติถ้าไม่ปฏิบัติก็จะ ไม่ได้มีผลอะไรก็เป็นเพียงแค่ ทฤษฎีเป็นเพียงแค่ ตัวหนังสือหรือว่าความจำอยู่ในสมองเท่านั้นเองแต่ว่าเราต้องนำออกมาให้เป็นจริงเป็นจังในชีวิตของเรานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ พี่น้องก็ขอให้เราได้ ระลึกนึกถึงความสำคัญของพระวาจาของพระเจ้า พระวาจาของพระเจ้านั้นจะตรัสกับเราเสมอๆวันนี้เราอาจจะได้ยินพระวาจาจากที่ไหนจากในพระวรสารในมิสาที่เราไปร่วมและอื่นๆนะครับ และก็นำพระวาจามาเป็นพลังของเราที่จะ ก้าวหน้าในชีวิตในแต่ละวันนะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้นะครับและขอพี่น้องทุกคนนะครับได้แต่ละวันนำพระวาจาสักข้อหนึ่งที่เราชอบที่เรา เข้าใจและที่เราพบเนี่ยมา ปฏิบัติในชีวิตตัวอย่างเช่นวันนี้ถ้าสมมติว่าเราอ่านพระวาจาและเจอพระวาจาตัวอย่างอ่านพระวาจาเรื่องความรักอย่างเงี้ยความรักต้อง ไม่เห็นแก่ตัว ความรักต้องให้อภัยความรักต้อง เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อย่างนี้แล้วเราก็ไปปฏิบัตินะครับเนี่ยถ้าเราทำได้อย่างนี้พี่น้องนั่นคือเรา สามารถที่จะเป็นศิษย์พระคริสต์และสามารถเจริญชีวิตและโดยมีพระวาจาเป็นเครื่องนำชีวิตนะครับเพราะนั้นเรา มีหลักของเรามีวิธีของเราเพียงแต่ว่าเราจะให้ใช้หลักใช้วิธีนั้นไปอย่างไรบ้างเพราะฉะนั้นวันนี้ ที่ฮีบรูบอกไว้เนี่ยบอกว่าพระวาจาของพระเจ้า ทรงชีวิตคือให้ชีวิตชีวาทรงพลานุภาพคือมีพลังที่จะทำให้เราเข้มแข็งและ ก็จะวินิจฉัยความนึกคิดและความรู้สึกภายในจิตใจหมายความว่าให้เราได้สามารถตัดสินเลือกทำในสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้องครับวันนี้ก็ขอพี่น้องทุกท่านมีความสุขนะครับและก็ขอได้มีพระวาจานำชีวิตพระวาจาตอนไหนข้อใดก็พี่น้องก็หาและก็ปฏิบัติจริงๆนะครับก็ขอพระเป็นเจ้าประทานพระพรให้พี่น้องทุกท่านนะครับขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ